สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอาหารฝรั่งกันนะคะ อันนี้มีเนื้อนะคะ เนื้อไส้กรอก ผัดกับหอมหัวใหญ่ค่ะ ผัดด้วยเนยนะคะ ใส่เนยลงไป แล้วก็ผัด ผัดให้ได้ที่แล้วเราก็ต้มมันฝรั่งค่ะ ต้มมันฝรั่งเสร็จเราก็หั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วเราก็จะมาใส่ถ้วยนะคะ ใส่รองก้นนะคะ ใส่รองก้นเสร็จ อันนี้เราก็จะมาใส่แกลดแด้นะคะ แกลดแด้ แกลดแด้ เราก็โรย เนี่ยจ้ะ อันนี้เราจะใส่ อะไรเขาเรียกอะไรบ้านเรา อันนี้อุส บ้านเราก็ชีสเหรอ ค่ะ จะใส่ชีสลงไปโรยหน้าค่ะ เพื่อความอร่อย ใส่ชีสลงไปเราเหมือนเราทำพิซซ่านะคะ ใส่ชีสโรยลงไปค่ะ แต่นิดหน่อยก็พอค่ะว่าเรายายใส่ลงไปด้วยแล้ว จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะโรยเกลือนิดนึง อุ้ย จะเค็มไหมล่ะ เกลี่ยมันหน่อยนะ โอ้เค็ม <laughs> แต่นี่ก็น่าจะสุก ไอ้นี่แล้วค่ะ ทำเหมือนพิซซ่านะคะ เราจะใส่ชีสลงไปด้วย นมจะเยอะไปไหมแกลดแด้เติมอีกนิดหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะไปใส่เตาอบให้มันแห้งนะคะ อบจนมันแห้ง เราก็เปิดเตาไว้แล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้กะเวลานะคะ อันนี้ก็พอเราดูว่ามันแห้งแล้วเราก็ปิดแก๊ส เอ้ย ปิดเตาได้เลย ใส่อบก่อนนะคะ ประมาณ 30 นาทีน่าจะได้ค่ะ ทุกอย่างมันสุกหมดแล้ว นี่เราก็ใส่ไป 250 องศา อันนี้ก็เปิดไฟบนไฟล่างนะคะ เนี่ยจ้ะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไว้มาดูกันนะคะ สุกแล้วมันจะหน้าตาเป็นแบบไหน มันจะน่ากินไหม มันก็น่ากินอยู่นะคะ มันจะหอมอะค่ะ จะหอม หอมแกรดแด้ค่ะ วิปครีมค่ะ วิปครีม โทษที นี่จากวิปครีม บ้านเราก็มีนะคะ วิปครีม อันนี้ไปตีไว้ทำเค้กทำอะไรก็ได้ค่ะ ทำหน้าเค้ก ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันครับว่าสุกแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง โอเค อาหารเย็นค่ะ อาหารเย็น แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย